สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์คลิปนี้มาที่ Rakuten กันอีกรอบหนึ่งนะคะ คลิปล่าสุดที่เอา Rakuten มาอัปเดตก็จะเป็น เกี่ยวกับ รับเงินไหมถ้าจำไม่ผิดก็ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะสอนการแลกของรางวัลจาก Rakuten เข้าบัญชี True Money Wallet นะคะ ใครที่ยังไม่มี Rakuten ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป Rakuten Android ก็ได้ iOS ก็ได้ มือถือก็ได้ เว็บก็ได้ แอปก็ได้ ได้หมดค่ะ เลือกเอาที่เรา สะดวกนะ แต่ว่าส่วนตัวนั้นก็ทำผ่านเบราว์เซอร์มันง่ายกว่า อันนี้คือหน้าตาของ Rakuten จะเป็นแบบนี้ ส่วนการล็อกอินหรือ การสมัครนะคะ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จใช่ไหม เรากดตรงนี้ลงทะเบียนผู้ใช้งาน เดี๋ยวเขาจะให้เรา ใส่ข้อมูลต่างๆตามนี้นะคะ ยังไงก็ลองทำการกดสมัครดู การสมัครของเขาไม่ได้ยาก เดี๋ยวขอเข้าระบบแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในว่าหน้าตาของ Rakuten จะเป็นยังไง อันนี้คือหน้าตาของ Rakuten จะเป็นแบบนี้ แบบสอบถามจะอยู่ตรงนี้ ถ้ามีแบบสอบถามเข้านะคะ มันอยู่ประมาณนี้ 1 คะแนนเท่ากับ 1 บาท อันนี้มี 257 คะแนน เดี๋ยวจะสอนการแลกของรางวัลก่อน เดี๋ยวค่อยจะพูดถึงเมนูอื่นๆ การแลกของรางวัลของ Rakuten จะอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วตรงนี้นะคะ ที่เขียนว่าแลกคะแนน นี่นะ ส่วนใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนตรงนี้ก็ได้ คนที่แลกครั้งแรกให้เรามาตรงนี้ก่อน ตั้งค่าบัญชี ตั้งค่าบัญชีตรงนี้เพื่อที่จะใส่เบอร์ True Money Wallet นะคะพอเราใส่เบอร์ True Money Wallet เสร็จแล้วเราค่อยมากดแลก การแลกคะแนน ถ้าแลกเข้า True Money Wallet จะแลกเริ่มต้นอยู่ที่ 90 บาท หรือถ้าเราไม่อยากแลกเข้า Wallet เราอยากจะแลกอย่างอื่นก็ได้ นี่นะจ๊ะ แลกได้เหมือนกัน แต่ว่า Wallet ง่ายที่สุด เสร็จแล้วกดตรงนี้เลื่อนลงมาด้านล่าง คะแนนสะสม เริ่มต้น 90 สูงสุดในการแลกจะอยู่ที่ 500 คะแนนหรือ 500 บาท ของนุ่นมี 257 คะแนนหรือ 257 บาท ก็แลกไปอยู่ที่ 150 เพราะว่า 300 มันไม่ถึง ประมาณนี้ 150 คะแนนหรือ 150 บาท เสร็จแล้วกดที่คำว่าส่งรหัสตรงนี้ การส่งรหัสตรงนี้ เดี๋ยวเขาจะส่ง OTP มาให้เรา 6 ตัวไปตามที่อีเมลที่เราได้ทำการ กดสมัครไว้นะคะ อันนี้คืออีเมลที่ Rakuten เขาส่งมาให้เรา นี่ค่ะ เราก็กดคัดลอกรหัสตรงนี้นะ พอเรากดคัดลอกรหัสเสร็จ เราก็เอามาวางข้างล่างตรงนี้ เสร็จแล้วกดที่คำว่าส่งข้อมูล ขั้นตอนที่ 3 เขาจะขึ้นรายละเอียดแบบนี้ให้ เบอร์โทรนี้นะเบอร์ True Money Wallet ของเราอันนี้นะ ยอดเงินคือตรงนี้นะ แล้วก็คะแนนเหลือเท่าไหร่ แล้วก็ คาดว่าจะได้รับเงินวันที่เท่าไหร่ จะอยู่ตรงนี้ การจ่ายรางวัลของ Rakuten เขาจะมีอยู่ 2 รอบก็คือ ถ้าเราแลกวันที่ 1 ถึง 15 เราจะได้รับเงินภายในสิ้นเดือนของเดือนนั้น ถ้าเราแลกวันที่ 16 ไปจนถึงสิ้นเดือน เราจะได้รับเงินภายในวันที่ 15 ของเดือนถัดไป อันนี้คือรอบการแลกของรางวัลของเขา ตอนนี้เราแลกของรางวัลในรอบที่ 1 ก็คือวัน ไม่ใช่สิ เราแลกของรางวัล ใช่ไหม วันนี้วันที่ 6เราแลกของ รางวัลในรอบที่ 2 ก็คือ รอบวันที่ 16 ไปจนถึงสิ้นเดือน เราก็จะได้รับเงินภายในวันที่ 15 ของเดือนถัดไป อันนี้คือการแลกของรางวัลจะเป็นแบบนี้ ขั้นตอนถัดไปกดที่ยืนยันตรงนี้นะคะ กดติ๊กตรงนี้ก่อน ลืม เนี่ยติ๊กตรงนี้ก่อน ฉันยอมรับ เสร็จแล้วกดที่ยืนยัน การแลกของรางวัลสำเร็จ อันนี้คือการแลกของรางวัลของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนี้เราก็รอเงินเข้านะ หลังจากนี้เราก็รอเงินเข้า อย่างที่บอกค่ะว่า Rakuten น่ะเขาจะมีรอบจ่ายของรางวัลของเขา ถ้าใครที่แลกของรางวัลแล้วรอนาน ก็ให้ดูนิดนึงว่าเราแลกรอบที่เท่าไหร่ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็รอเงินเข้านะคะ เดี๋ยวถ้ามินเข้าเดี๋ยวมาอัปเดตให้ ส่วนใครที่ ไม่แนะนำเพื่อนถามว่าได้ไหมจาก Rakuten ได้ค่ะ แบบสอบถามทำเองถอนเองไม่เน้นการเชิญเพื่อนนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ จะประมาณนี้ค่ะสำหรับการสอนการแลกของรางวัลของ Rakuten เข้าบัญชี True Money Wallet ใครสนใจลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ใครชอบฝากกดติดตามไว้ ใครไม่ชอบปล่อยผ่านไปได้ ใครอยากรู้วิธีการหาเงินออนไลน์เพิ่มเติมดูหน้าโปรไฟล์ช่องไลน์นะคะ